ป้าครับ ทองป้าหล่นครับ
อุ้ยหล่นไปตอนไหนเนี่ย ขอบใจมากนะพ่อหนุ่มทองป้าเองแหละ
เดี๋ยวถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เฮ้ยทำไมมันกดไม่ได้วะเนี่ย อ้าวนี่มันบัตรคนละใบนี่หวะเนี่ย หรือว่า โอ้โห ไอ้ชั่วเอ้ย
ไปไหนเหรอวะ
หยุดนะเอ็งจะหนีไปไหน
ปล่อยนะป้า
ข้าไม่ปล่อยจนกว่าเอ็งจะคืนบัตรข้ามา
ไม่คืนเว้ย
อืมเอ็งยอมรับแล้วใช่ไหมว่าเอ็งเอาบัตรข้าไปจริงๆ เอาคืนมานะถ้าไม่คืนข้าจะแจ้งตำรวจ
นี่ป้า ป้าไปแจ้งความเลยฉันไม่กลัวหรอกนะความผิดอะ
เอ็งคิดเหรอว่าข้าไม่กล้า คุณตำรวจคะคุณตำรวจมาทางนี้หน่อยค่ะ
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นคะ
จับมันเลยค่ะคุณตำรวจไอ้หัวขโมยเนี่ยมันขโมยบัตร ATM ป้าไป
เออ คุณตำรวจครับไม่ใช่นะครับ ฟังผมอธิบายก่อนครับผมไม่ได้ขโมยบัตรป้าแกไป
ไม่จริงไม่เชื่อคุณตำรวจขนตัวมาเลยค่ะบัตร ATM สีแดงอ่ะอยู่นั่นแหละ
แล้วนี่มันหมายความว่าไงคะ
คุณตำรวจครับบัตรนี้ไม่ใช่ของป้าแกครับ
แล้วบัตรเนี่ยเป็นของคุณหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับ
อ่ะ แล้วสรุปมันยังไงกันคะเนี่ย
เออคุณตำรวจครับ ผมมีคลิปอยากให้คุณตำรวจดูครับ ปล่อยผมก่อนครับ นี่ครับ
อุ้ย
เดี๋ยวหนูเก็บให้ค่ะป้า
จ้ะ
นี่ค่ะป้า
ขอบใจมากนะงั้นป้าไปก่อนนะ
จ้ะ
เฮ้ย คุณครับคุณ เดี๋ยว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  บัตรนี้ไม่ใช่ของป้าแกครับป้าแกไปขโมยของคนอื่นมา
โอ้โห เขียนรหัสติดไว้หลังบัตรด้วย โชคเข้าข้างเราจริงๆเลย
อ้าว ป้า
เออคุณตำรวจ ป้าขอโทษอย่าจับป้าเลย
ผมกะว่าจะไม่อะไรกับป้าแล้วนะครับ ผมแค่ว่าจะมาเอาบัตรไปคืนเจ้าของเขาอ่ะแต่ป้าเนี่ยอยากเรียกตำรวจมาก็ถือซะว่าเรียกตำรวจมาจับตัวเองเลยแล้วกันนะครับ
โถ่เว้ยไม่น่าเลยเราอ่ะ
ไปค่ะป้า ไปค่ะ
เออคุณคุณครับ
คะ
เออ นี่บัตร ATM ของคุณครับ
เฮ้ย นี่ บัตรฉันไปอยู่กับคุณได้ไงคะ
เออพอดีว่าคุณน่ะ โดนคุณป้าคนหนึ่งขโมยไปนะครับตอนที่คุณอยู่ป้ายรถเมล์ผมก็เลยไปตามคืนมาให้นะครับ
นี่ค่ะป้า
ขอบใจจ้ะงั้นป้าไปก่อนนะ
จ้ะ ป้าคนนั้นเป็นมิจฉาชีพจริงๆเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ แต่ว่าป้าแกโดนตำรวจพาตัวไปแล้วล่ะครับ
เฮ้ย คนเราเนี่ยรู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆเลยนะคะ แต่ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่เอาบัตรมาคืนฉัน
ไม่เป็นไรครับ ผมยินดีครับอะไรช่วยได้ผมก็ช่วยครับ
นี่ค่ะ ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากฉันนะคะ แทนคำขอบคุณ
ไม่เป็นไรครับ เรื่องเงินทองอ่ะเรื่องเล็กน้อยครับผมไม่อยากได้หรอกครับ แค่ผมได้ช่วยเหลือคนอื่นอ่ะผมก็มีความสุขแล้วครับ
ฉันไม่อยากเชื่อเลยนะคะว่ายังมีคนคิดแบบคุณอยู่ ถ้าเกิดว่าสังคมเราเนี่ยมีคนแบบคุณเยอะๆเนี่ย สังคมของเราเนี่ยก็คงจะน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
แต่ว่ายังไงก็ขอบคุณคุณอีกครั้งนะคะ
โชคดีครับ
ค่ะ